เดี๋ยวเราดูแผนที่กันก่อนแล้วกัน
ครับ
ส่วนที่เกิดสงครามอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือทางฉนวนกาซานะครับ
อืม
นะฮะฉนวนกาซาเนี่ยก็คือเขตกึ่งปกครองตนเองของชาวปาเลสไตน์นะครับคุณผู้ชม ตอนสงครามอาหรับอิสราเอลเนี่ยนะครับในปี 2492 หรือว่า 1949 เนี่ย
ครับ
อียิปต์เนี่ยยึดไปทำเป็นกันชนระหว่างอียิปต์กับรัฐอิสราเอล
อืม
แต่ก็ไม่เคยผนวกตรงนี้เข้าเป็นของอียิปต์นะครับ
ครับ
คราวนี้ครับถัดมาครับในปี 2510 ครับก็เกิดสงครามที่เรียกว่าสงคราม 6 วันครับซึ่งอิสราเอลเนี่ยตีทุกด้านแตกกระเจิงครับเข้ายึดฉนวนกาซาจากอียิปต์ปัจจุบันนะครับตามสนธิสัญญาออสโลเนี่ยฉนวนกาซาได้ปกครองตนเองแบบบางส่วนนะครับและอิสราเอลเนี่ยพยายามจะตัดขาดฉนวนกาซาออกจากโลกภายนอกให้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นทั้งทางบกทางอากาศแล้วก็ทางทะเลด้วยนะครับก็คือไม่ยอมให้คนเข้าออกอะครับ
ครับ คืออยู่ตรงนั้นนะฮะแต่ว่า
ใช่ครับ ไปไหนไม่ได้ครับ
ไปไหนไม่ได้และโดนตัดช่องทางด้วยสรุปโดยคร่าวๆนะคุณผู้ชมฮะว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยก็คือกลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ที่ใหญ่ที่สุดได้ทำการปกครองเหนือดินแดนฉนวนกาซานะครับ
กลุ่มฮามาสเนี่ยเป็นกลุ่มต่อสู้เพื่อปลดปล่อยชาวปาเลสไตน์อันนี้ก็คือตรง part ของกาซาหรือว่าฉนวนกาซาแหละนะครับ
ใช่ ครับกลุ่มฮามาสเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมีเป้าประสงค์ใน2ภารกิจนะครับคือ 1. ฮามาสเป็นกองกำลังติดอาวุธเพื่อสู้กับอิสราเอลโดยธรรมนูญของกลุ่มฮามาสที่มีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2531 ให้คำนิยามว่าดินแดนประวัติศาสตร์ของปาเลสไตน์ซึ่งรวมถึงอิสราเอลในปัจจุบันคือเป็นดินแดนของอิสลามและกลุ่มฮามาสจะไม่มีทางมีสันติภาพถาวรกับรัฐยิวอิสราเอลโดยเด็ดขาด
ต่างฝ่ายก็จะเหมือนบอกไงว่าฉันก็อยู่มาตั้งนานน่ะเพราะว่าคือคุณผู้ชม
ของฉัน แล้วของฉันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ด้วยนะ
คือถ้าย้อนกลับไปอ่ะจะเป็นของฝั่งชาวยิวเองอ่ะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นชาวปาเลสไตน์เองเนี่ยคือเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าเขาก็อยู่กันมานานแล้ว
อืม ใช่
ใช่ไหมครับคือถ้าย้อนกลับไปนี่คือตั้งแต่แบบก่อนสมัยแบบอาณาจักรออตโตมันอีกอ่ะ
เออ
คือมันนานมากอ่ะ
ข้อที่2ครับกลุ่มฮามาสจะจัดทำโครงการสวัสดิการสังคมต่างๆเพื่อช่วยเหลือชาวปาเลสไตน์นะครับนับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 ที่อิสราเอลถอนทหารและการตั้งถิ่นฐานชาวยิวออกจากฉนวนกาซานะครับกลุ่มฮามาสจึงได้เข้าร่วมในกระบวนการทางการเมืองของปาเลสไตน์มากขึ้นโดยสามารถชนะการเลือกตั้งเพื่อส่งสมาชิกเข้าสู่สภานิติบัญญัติของปาเลสไตน์ ไม่ใช่เป็นกลุ่มกำลังรบอย่างเดียวแล้ว
เหมือน เอาใช้คำว่าไม่ได้บู๊อย่างเดียวอ่ะก็คือ
เข้าถึงกระบวนการทางการเมืองอ่ะนะครับผม
ก็มาเลือกตั้งด้วยอ่ะ
โดยช่วงที่ผ่านมานะครับกลุ่มฮามาสมีการโจมตีอิสราเอลอย่างต่อเนื่องที่หนักที่สุดในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2564 โดยในตอนนั้นเนี่ยนะครับอาจารย์โกวิทนะครับได้เขียนบทความวิเคราะห์เหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับว่าต่อไปเหล่าชาติตะวันตกก็จะเข้าแทรกแซงให้มีการหยุดยิงแล้วก็จะมีช่วงพักสันติภาพพักหนึ่งแล้วก็ต้องถล่มกันอีกอย่างแน่นอนตราบเท่าที่ทั้งทางอิสราเอลและฮามาสยังคงมีสปอนเซอร์สนับสนุนอยู่ทั้งสองฝ่ายอยู่ในรูปสงครามตัวแทน
อืม
ดังนั้นรูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลและฮามาสก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ซ้ำซากไม่มีวันจบสิ้นนั่นเองครับ
อืม นั่นแหละคุณผู้ชม
ซึ่งในปี66ก็เอาอีกแล้วเลย
ก็เอาอีกแล้วครับ
ครับ
ไอตอน 64อ่ะนะครับที่เหตุการณ์สู้รบระหว่างฮามาสกับอิสราเอลเนี่ยที่สิ้นสุดลงเนี่ยก็หลังจากที่สหรัฐแล้วก็อียิปต์เนี่ยนะครับเข้าไปเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยนั่นเองนะครับขณะที่ตอนนี้เนี่ยสื่อหลายสำนักนะครับรายงานว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน
อืม
ทั้งด้านเงินทุนการจัดหาอาวุธและการฝึกซ้อมรบนะครับ
อืม
โดยเมื่อวานนี้นะครับประธานาธิบดีของอิหร่านเนี่ยได้แสดงความยินดีกับกลุ่มฮามาส
อืม
ในระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับโดยบอกว่านี่คือชัยชนะของปาเลสไตน์นะครับด้านกองทัพอากาศสหรัฐบอกว่าวันนี้นะครับจะส่งเครื่องบินขับไล่เพิ่มเติมจำนวน 20-25 ลำไปประจำการยังตะวันออกกลางในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สงครามในอิสราเอลเนี่ยลุกลามไปยังส่วนอื่นๆและจะทำหน้าที่เป็นผู้ยับยั้งการแทรกแซงของอิหร่านในทุกรูปแบบเลยนะครับมันก็เลยต้องวนกลับมาที่เรื่องสงครามตัวแทนนี่แหละครับแล้วก็ผู้เล่นอื่นๆอีกจำนวนมากในตะวันออกกลางนั่นเองนะครับก็แน่นอนก็มีความสัมพันธ์ของสหรัฐอเมริกากับซาอุดิอาระเบีย
อืม อืม
แล้วก็ยังมีประเด็นเกี่ยวกับสหรัฐกับอิหร่าน
อืม
แล้วก็อิหร่านกับปาเลสไตน์
ครับ
เหล่านี้มันคือยังไงแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมันมีความพยายามในการที่จะสร้างความเขาเรียกอะไรสันติภาพใช่ไหม
อืม สร้างสันติภาพ
สร้างสันติภาพระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านเนี่ยให้เขาเหมือนแบบมาเป็นมิตรกันนะ
อืม อืม
มีสันติภาพกันสักที
อืม
โดยใครเป็นคนจัดการ
ประเทศจีนครับ
ประเทศจีนครับ
ครับ
มันค่อนข้างอิลุงตุงนางครับคุณผู้ชม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับแต่ท้ายสุดคือมันต้องคอยติดตามกันไปนะคุณผู้ชมพอช่วงนี้ก็อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ก็คือมันก็ฝุ่นตลบมากอะ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ